สวัสดีครับ Welcome back เจอกันอีกแล้วนะครับ และตอนนี้อยู่ในเกม Valorant กับคลิปไต่แรง The Series EP ที่ 4 นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Let's go ครับผม
Match found.
กูเคยเนี่ยไปเปิดเพลงขวัญใจเล่น ตอนเล่นเนี่ยแบบเปิดเบาๆแบบ3%เนี่ย
โอ้โหด่าน
เฮ้ยวันแรกของวัน เป็นวันที่ดีแต่
เล่นเลยดีวะมีคนเล่นเสกไปแล้ววะ
อืม อืม
อย่าบอกว่ามึงจะเลือกเลน่านะ
อืม
มันไม่มีสโมก
ดูดิดูดิมันกูจะดูมันจะเรียกอะไรกันเผื่อมีคนเล่นไอ้เช่นนั่นไอ้อะไรนะโอเมนโอเมนมันดีกว่า
แต่วะ
ไปไปไป
Just take a seat. I got this.
สักวันกูต้องเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีมั่งแล้วภาษาญี่ปุ่น
อืม อืม
น่าจะแบบ น่าจะอันเลิศน่าดู
เปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นว่ะให้แม่งพูดภาษาญี่ปุ่น
โอ้ดีจัง
ใต้ที่ร้องขี้ ใต้ที่นี่ร้องขี้ยาอะไรวะเนี่ย โดนด่า
เชีย โอ้โหพีระมิด รู้เลยว่ามึงดักดานกันแค่ไหนอะ
พีระมิดซิลเวอร์เอ้ยพี่ไอรอน
ฝั่งนู้นแม่งมีพีระมิดไอรอน
Yo, Brim, don't go tweaking your back out there.
เขาเรียกว่า ไอรอนแมนไหม
Leave the fancy stuff to the young'uns.
ไอรอนแมน
อืม อืม
มันจะเข้าไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่วางน้ำแข็งเหรอ เสก สุดจังวะเพื่อน มีตัวอยู่ B B B
มัน rotate ไปแล้ว
A A A
Spike planted.
เสกอยู่ A
One enemy remaining.
Careful now.
โอ้แม่งยิงทะลุแก๊สเลย
กุย
เลือดกูน้อยเลยแหละ
Thank you.
ถ้ากูไปทันนี่ฮาเลย
Blasting.
ทำเล่นนะ
Us to victory, Brimstone.
แม่งดันกันเลยเฮียเปิดมาไอ้สองตัวเฮียนั่นน่ะ มึงเล่นเพจเดิมไม่ได้ผลแล้วนะกูบอกเลย <laughs>
เชี่ยมดกัด
ถ้ามึงอยากดันกูให้อย่างนี้เลย
เอ้ยปืนกล เอเอ
น้ำแข็งแตกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เฮียสองนัก ดันยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์
Spike down A.
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นมีคนใช้วันด้าว
What are you doing?
โดนหัวไปนัดหนึ่งและเจ็บ สวย
One enemy remaining.
Reloading.
ไอ้เชี่ยนัดเดียวตายเลยผิด
ออกมาออกมาออกมา
นัดเดียวจริงๆแม่งลูกซองยัดหน้ากูเลย ต้องล่าแล้ว
30 seconds left.
You do not fight.
คือโดนแค่ปลายเล็บก็ตายอ่ะไอ้เชี่ย
ไหนใช้ปืนอะไรกัน
With numbers, anything can still happen.
Need a drop.
โดนไป 114
Remember that.
Thanks.
เล่นนี้มั่งดีกว่าแฟนทอมเป็นบรรยากาศเบื่อละแวนดอล
มันชื่อวันด้าวไม่ใช่แวนด้าว
นั่นแหละ มามามาเอ
บีก็มา
มันยิงน้ำแข็งแตกเลย บีเหรอวะ บีแล้วล่ะ
บีดิ
กำลังไปกำลังไป อึบไว้ ทำไมไม่ซื้อปืนวะกิจ
อืม
แผ่นละ
กูขี้งก
Spike planted.
โอ้โหตากูบอด
Embarrassing. Careful now. Come on, let's go!
เจ็บเจ็บเจ็บไวเปอร์เจ็บ
One enemy remaining.
ตายตายตาย
For you.
กู้ดิ
Revealing area.
รออะไรกันวะ
<coughs>
แล้วลูกซองปั๊มกูอะดีนะปั๊มจนลูกหมดเลยอะ
Keep taking this seriously, even if they aren't.
เที่ยเมาส์กูแม่งชอบ double click ต้องหาซื้อเมาส์ใหม่แล้วเนี่ย
มึงก็เปลี่ยนเป็นแบบคลิกค้างดิ กูยังใช้คลิกค้างเลยนะ คลิกครั้งเดียวแล้วมันขึ้นเป้าอ่ะกูว่ามันเสีย timing เว้ย อยู่ไหนวะ
บีบี
โอ้ตาบอด
Spike planted.
No, you don't.
Welcome to my world.
Sit down.
ลูกจะหมดวะ
มันวางอยู่บีอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดน
มันวางอยู่บีไฟไม่ต้องเล่นกับมันแล้ว
โดนหัวกูไปนัดหนึ่งอ่ะเสกอ่ะ
รีบไปโซนให้เพื่อน
โอ้
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
Concentrate, Sova.
มาไม่ทันหรอกเสกอ่ะไกล
Clutch.
Do not hunt the hunter.
เสกโดนไป124อ่ะ
Act on my intel. Don't give them time to reposition.
แฟนทอมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่วันนี้ก็อยากใช้โอดิน
คุมอยู่อ่ะโอดินอ่ะ
อยู่
ปืนแม่งโคตรขี้กากเลยโอดินนะ
ปืนดี
มีตัวปะ
ไม่เจอ
โอ้โห ตัวเปิดพระรามเจ็ดเลยว่ะสว่าดอะ
Down and out.
ไฟฮิวหน่อย
ฮิวเฮียอะไร
ไม่ใช่ไฟดีวะ ฮิวมี
มาเดี๋ยวกูฮิวให้ปะกูมีไฟ
เออ น่าจะ rotate ไปแล้วมั้ง
ไม่ยังอยู่เหรอวะ
One enemy remaining.
อยู่ แอบมันแอบอยู่มุม
ไล่ล่า โอ้โหปืนช็อป
Spike planted.
ชิมช็อปใช้เต็มเลยอะ
เฮ้ย เก็บโอดินกลับมาให้กูหน่อยดิ อ๋อเพื่อนกูเก็บไปแล้ว
Reload. Reloading. Healing you. Thank you.
รีบกู้ดิ
Let's do it again.
อืม เงินกูเหลือว่ะอยากได้เลยว่ะ
ตังเหลือหรออยากได้เนี่ย
ขอไปดิ
ไม่เอา
Need equipment. Thanks.
เอาการเดียนดีกว่า <laughs> ไม่เอาโอดินละ พอกันพอกันเดี๋ยวมันแพงไปหน่อยอืม
เฮ้ยเราจะกดยับงี้ไม่ได้นะ
ได้ดิทำไมจะไม่ได้
เฮ้ยเสกมันปิดอะไรวะน่ะ ทำไมมันวางน้ำแข็งแบบนั้นล่ะ
โลโลโลสกายโลลงไป130
มีตัวปาระเบิด
One enemy remaining. Spike down A.
Careful now.
ไม่แน่ทีมมันอาจจะเก่งรับก็ได้
สไปดาวตรงเนี้ย
อืมเฝ้าไว้ดิ <coughs>
เสียงเพื่อนด้วยวะ
You were a boulder.
โอ้ไม่เก็บกันหมด
I am a mountain. Reloading.
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
โอดินเกย์อีกแล้วอ่ะ เข้าไม่เช็คก็เงี้ยแหละ
Put down.
โอเมนเอ
เยอะป่ะไฟเยอะป่ะ
เยอะเยอะเยอะ มีตัวอยู่ยาวตัวหนึ่งด้วย
ไม่ตายเลยวะกูอันติขนาดนั้น
Spike planted.
มันหลอยกูตรงยาว ยาวตัวหนึ่ง สวย
Fire in the hole!
Defeated.
เพื่อนมาแล้ว
One enemy remaining.
Scanning ahead.
อยู่ไหนวะ เอ้า
อยู่มุมอยู่มุม
Last player standing.
คน
กูทันกูทัน
Concentrate, Sova.
ถ้ายิงไม่ตายนะ
You failed.
อย่าให้แต้มเราแปดเปื้อนเว้ยต้องเป็นสกอร์แบบนี้ตลอดไปเว้ย
Now flee.
Drink some water, reload your mags, and let's get back out there.
Don't hold back.
เฮ้ยรอบนี้เพื่อนไม่นั้นว่ะเพื่อนไม่ล่าว่ะ
มีตัวมา
หืมไม่รู้
มีตัวมา มีตัวมา
เอใช่ไหม
เออ
ลองมันวาร์ป
ฟ้าฟ้าไปไหนวะ
หลังว่าน่าจะเข้าหลัง
Target down.
ตายแล้วสกาย
เกินไป
ไอ้ขี้ยิงไม่โดน
See ya.
One enemy remaining. Flawless.
มึงต้องเห็น
Guys.
กูยิงแรดไป ยิงแม่งไม่โดนนี่อ่ะ
มึงยิงไม่โดนไงแล้วกูเข้ามาหลอยไม่ได้หลอยกูเข้ามาปิดงานให้ เพราะเห็นว่ามึงยิงไม่โดนเว้ย
แฟนทอมถ้ายิงไปแล้วประมาณครึ่งแม็กอะแล้วแม่งจะคุมโคตรยากเลยเว้ย มันเหมือนสุ่มกระสุนแหละไอ้เหี้ยแบบสายอะ
มึงอย่าค้างรัวเกินไป มันเป็นทุกปืนเลยไอ้เหี้ยกดไปกว่าครึ่งแม็กแล้ว
Let us hunt.
ไม่แต่ Vandal ไม่เป็นนะเพราะกูยิงแล้วตายเลย
เห็น
ไหนวะ
ว่าบีอะไรรอบนี้
กำลังไป
บี
Barrier created. I've got your trail.
Come on, let's go!
Spike planted.
Welcome to my
โอเมนเจ็บโอเมนเจ็บ
เฮ้ย
โอ้โห นี่เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูเก็บหมด
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้
เกือบหล่อแล้ว
เกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้ว
I'll outshine all their
กู้ทันได้หรือไม่ถ้ายิงตายแล้วแล้ววิ่งไปกู้อะ
เล่น Vandal ดีกว่าเฮีย
กูได้ปืนที่เหมาะกับกูแล้ว
ลูกซองเหรอ
<laughs> อัดหน้าแม่งเลย
กูว่ามันเข้า B อีกแน่เลยวะเพราะ A มันดันไม่ได้เลย
เอมันหมดสภาพเลยเว้ย
That's done.
กูซ้อนให้ละ
ดีดีดี
Spike planted.
เฮ้ยมันชุบตรงหน้ามึงเลย
ไม่ทันยิงไม่ทันแต่เจ็บอะ
มันมาวางตรงเอกแล้ว
โอ้โห
You could do that too.
สวยสวย ไปแล้วจ้า ไล่ล่าเปิดศึกไล่ล่าละ
One enemy remaining.
ผู้คนนึง
Concentrate, Sova. It is over.
This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that?
รู้สึกว่ากูตายเยอะมากเลย
Just me? Okay.
มึงไปอยู่ตรงนั้นเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว มุมนั้นอะ
เออเขารู้แต่มันเป็นจังหวะแบบต้องโผล่มายิงอยู่แล้ว
มันต้องมีสองคนเว้ยถ้าจะอยู่ตรงนั้นอะคนหนึ่งซ้อนทำไมฝั่งมันเล่นแยกวะ
Launching smoke.
มันคิดว่าเล่นยากแล้วมันเล่นได้ไง
มาโอเค
มาบี
กำลังไปเอาแล้วบีไม่มีคนอยู่เลยวะ
เออเหี้ยรีบไปโอเมนวางสโมก
Multiple enemies B.
Spike down B.
ต้องเห็นเคียแล้วกู
Spike planted.
Fire in the hole!
โอ้กูยิงอะไรวะ
Last player standing.
โอ้ หลังเข้าหรือเปล่าวะ ไม่ใช่
ไม่เข้าไม่เข้า
สกายโดนไป73อ่ะ
Last round before the switch.
ใครยิงวะกูยิงกูว่ากูยิงไม่โดนนะเว้ยพอกูเล่น
Half time.
Phantom ก็ได้วะ
กูเล่นโอดินแล้วไอ้สัส
วันนี้ไม่ขึ้นเลย Vandal เล่นไม่ขึ้น
งอตรงนั้นเลยเหรอ
Scanning ahead.
กูกำลังมาแฟงหลัง เฮ้ย เหมือนจะ rotate นะ กูได้ยินเสียงวิ่ง
Spike down A.
Come on, let's go!
โอดิน
One enemy remaining. Flawless.
สวย
Fish in a barrel.
Switching sides.
Stay safe. We're going back in.
Need equipment.
โอ้18ตาย4โซว่า
นักแบกนักแบก
Reloading. Reloading.
Track them down. Revealing area.
เข้าเลยเข้าเลย มิด
Careful now.
เอาไม่เฝ้าหลังกูหน่อยเหรอ
Spike planted.
Going up.
Enemy spotted A. Reloading.
Enemy spotted A.
Remove.
Last player standing.
หายแล้วโอ้
โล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 เจ็บเจ็บ เล็งเล็งเล็งสูงหน่อยแล้วกัน
One enemy remaining.
เก็บปืนมันเก็บปืนมันใช้ปืนยาวเอไวเปอร์
Highlight reel for sure.
แต่วะ
ไวเปอร์ที่กูระเบิดอยู่อะ <laughs> ที่มันยิงตัวท้ายเลยอะ
Okay, I'm sorry.
Save ตังไว้ก่อนดีกว่า โอ้โหเรากดยับเลยนะเนี่ย ทีมมันน่าจะ rank ต่ำว่ะ เล่นไม่เก่งกันเลยอะ
Reloading.
ทีมมันอาจจะเพิ่งตื่นกันแล้วมาเล่น
Go get him.
โอ้ปืนกล
Reloading.
Launching smoke. Beacon here.
โอ้ อยู่ข้างใน ระวังแล้วปืนกลเลย
อืมอืม
สวย
Satchel out. Spike carriers down.
โหลูกซองจ่อหน้ากูเลย เฮีย
Down B. One enemy remaining.
ลูกซองกับลูกซองว่ะ
Bogey killed.
Match point.
Their winter has come. Bury them.
เต็มที่ไว้ match point แล้ว
อืม
คันจมูกอะ กิจมึงเพิ่งตื่นได้ไหมเนี่ย
กูเพิ่งตื่นก็กูบอกกูเพิ่งตื่นไอ้เหี้ย
Let's go. Keep it up.
ไอหมอนั่นมันยังไม่ตื่นใช่ไหมกิจ
กูก็ยังไม่ตื่น
Go get him.
กูขอดำๆได้ไหม
Revealing area.
Smoke's down.
อยากได้มากเลย โอ้ ใครปาระเบิดวะ
Smoke's down. Stim beacon here.
Come on, let's go.
ไม่เป็นไรละไม่ต้องใช้
กูเองกูเอง
อยู่บนกล่องอยู่บนกล่อง อยู่บนกล่องอยู่บนกล่อง กูยิงไม่โดนเฉยเลย
Rotate rotate
Spike planted.
One enemy remaining. Last player standing.
อยู่นู่นแน่เลย
อืม
ขวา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 หลังมึงหลังมึงกิด
ไม่ใช่หลังตรงประตูนี้
อะไรอ ทำไมเสียงมันมาข้างหลังเลยวะ
Attackers win.
I'll never retire.
ไม่รู้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินแต่ไม่ใช่ข้างหลังแต่เป็นห้องประตูไม้ เฮ้ย ไฟ MVP ได้ไงวะ กูนึกว่าโซว่าจะได้
ไอ้เชี่ยกูค้างว่ะ
มึง MVP อ่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า